วิธีการลดน้ำหนักโดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายแล้วก็ไม่เสียเงินนะครับข้อที่ 1 เรื่องของการดื่มน้ำครับดื่มน้ำให้ได้วันละประมาณ 2.5 ถึง 3 ลิตรนะครับก็จะช่วยในระบบเผาผลาญของเรานะครับแล้วก็ให้เราดื่มน้ำทุกครั้งที่เราอยากจะกินจุบจิบหากเราทานน้ำไปแล้วเราจะไม่อยากกินแล้วนะครับเรื่องที่2ครับคือการนอนให้ได้วันละ8ชั่วโมง การนอนเนี่ยนะครับจะส่งผลในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยมีความเครียดที่ลดลงมีความกังวลที่ลดลงนะครับความเครียดที่เพิ่มมากขึ้นจะทำให้เราเนี่ยอยากกินแล้วก็กินมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับการนอนน้อยเนี่ยยังส่งผลต่อการทำให้เรามีระบบเผาผลาญต่ำอีกด้วย เรื่องที่3นะครับเดินให้ได้วันละ 19,000 การเดินให้ได้วันละ 19,000 เนี่ยนะครับการเผาผลาญเทียบเท่ากับเราออกกำลังกายประมาณ30 นาทีเลยทีเดียวนะครับเรื่องที่4นะครับไม่วางขนมหรือวางของจุบจิบไว้ตามจุดต่างๆเพราะเมื่อตาเราเห็นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราอยากรับประทานนะครับเพราะฉะนั้นอย่าซื้อเข้าบ้านนะฮะแล้วก็เรื่องที่5นะครับก็คือพยายามเปลี่ยนเมนูไข่ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวหรือไข่เจียวนะครับให้เป็นไข่ต้มนะครับเนื่องจากว่าไข่ต้มเนี่ยนะครับพลังงานต่อ1ฟองแค่ประมาณ70กิโลแคลอรี่แต่ว่าไข่ดาวจะเพิ่มเป็น150กิโลแคลอรี่แล้วก็ถ้าเป็นไข่เจียวจะเป็น250กิโลแคลอรี่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องที่สำคัญที่สุดในระหว่างการลดน้ำหนักหรือการลดพุงนะครับคือเราจะต้องดูแลเรื่องของแคลอรี่ไม่ให้ เรามีการได้รับแคลอรี่หรือกินมากเกินกว่าที่เราใช้ในแต่ละวันนั่นเองนะครับ